Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday อ้ยโอ้ยโเดยโอ้ยโยอ้ยโอ้ยโ้ยโอ้ยอ้ย้อ้ย้ยโอ้นโอ้ยโอรยอ้ยโก้้ยโอรย้ยอ้ยโอ้ย้อ้ยโ้ยอ้้อยโอยอ้ยโอ้ยอ้ทุอคนโอ้ยโอ้โอ้โอ้อน้้อย

混呗。